Panoramic Moonroof ข้างบนบานใหญ่ อันนี้ต้องบอกว่าให้ความปลอดโปร่งภายในสารได้ดีแต่นิดนึง ครั้งนี้เนี่ยเขามีระบบ Over Boost คือเวลาเราถ้าติดเกียร์ออโต้เนี่ยเวลาเรา kick down นะครับเรากดเร่งไปนี่ครับ เกียร์ทำงานไวมีอัตรา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์ครับผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกับมินิเวอร์ชั่นใหม่อีกหนึ่งรุ่น กับมินิในเวอร์ชั่นรุ่น MINI Clubman ในตระกูล Clubman เนี่ยต้องบอกว่าเขามีการแบ่งรุ่นในมินิตัว Cooper Cooper S แบ่งแยกคลาสตามความแรงขึ้นอีกจนถึงรุ่นท็อปสุดเป็น John Cooper Works ในเวอร์ชัน Clubman แต่วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมารู้จักเนี่ยเป็นตระกูลของ Clubman ในเวอร์ชันCooper S ต้องบอก Cooper S แต่ความพิเศษก็คือวันนี้เป็นรุ่นพิเศษเหมือนกัน เป็นรุ่นพิเศษที่ว่าเป็น Cooper S ในเวอร์ชัน MINI Your Edition ซึ่งความพิเศษนี้จะเป็นการตกแต่ง เป็นเรียกการให้ไฮไลท์ของตัวรถในสไตล์ที่ บ่งบอกความเป็นตัวคุณและเป็นอังกฤษมากขึ้น เพราะสังเกตในหลายส่วนในรถวันนี้ครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมดูเนี่ยใน Your Edition เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นโลโก้สัญลักษณ์ ระหว่างสัญลักษณ์ธงชาติอังกฤษ หลาย ๆ จุดเขามีการที่ให้ไฮไลท์เน้นเด่นเอาไว้สร้างความโดดเด่นให้เจ้า MINI Cooper S Clubman ข้างๆผมคันนี้ครับ หน้าตาถ้าเราสังเกตมองมาด้านล่างครับ เราจะเห็นว่าหน้าตาของเขาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเนี่ยตาสองข้างและปากตรงกลางเนี่ยมีจมูกมีปากปากจะดูกว้างๆรถจะดูแบนๆใช่ครับ เพราะว่าความกว้างของตัวรถเนี่ยมากขึ้นใน Clubman เนี่ยความกว้างตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 1,800 มิลลิเมตร ถ้าเป็นในตัว hatch เนี่ย hatch 3ประตูจะอยู่ที่ 1,720 มิลลิเมตรประมาณ 8 เซน รถมีความกว้างขึ้นประมาณ 8 เซนทำให้ช่วงนี้เราสังเกตว่าช่วงระยะห่างระหว่างตาสองข้างเนี่ยตรงปากเนี่ยจะดูยาวขึ้น จะดูกว้างขึ้นทำให้ตัวรถเนี่ยดูแบนลง คือในขณะที่ความสูงเนี่ย ใกล้เคียงกันในทั้งสองรุ่น และอีกจุดที่ต่างคือความยาวด้านข้างของตัวรถ เดี๋ยวเข้าไปดูในตรงนั้นกันอ่ะถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นี่คือจุดในความเปลี่ยนแปลงของ ใน MINI Clubman Your Edition ในความเปลี่ยนแปลงหลายคนจะบอกเอ๊ะแล้วเปลี่ยนแปลงอะไรอีก อีกครั้งหนึ่งครับที่เราสังเกตคือ โลโก้โลโก้มินินี้จะเป็นสีดำโลโก้สีดำพร้อมกับกรอบไฟหน้า ที่ถือว่าเป็น และเป็นเหมือนสี piano black คือสีดำเนี้ยกรอบตัวนี้ก็จะเป็นสีดำจะมีแค่โครเมียมเนี่ยในตำแหน่งของคาดตรงกระจังหน้าเท่านั้นนะครับด้านล่างก็จะเป็นสีดำซึ่งให้ความโดดเด่นรับได้ดีกับชุดระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED มีไฟส่องด้านข้างในเวลาเลี้ยวกลางคืนสปอตไลท์ LED มี Daytime Running Light ด้วยที่สปอตไลท์แล้วก็ Daytime Running Light ที่เป็นวงนี้ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวในตัวอ่ะไปดูด้านข้างกันว่าเป็นไงบ้างครับ ในเจ้า MINI Clubman Your Edition คันนี้เนี่ย Cooper S คันนี้ต้องบอกว่าความพิเศษเหมือนเดิมครับความพิเศษก็คือสัญลักษณ์ตัว S ตรงไฟเลี้ยวด้านข้างเนี่ยยังคงมีบ่งบอกความเป็น Cooper S และความที่เป็น Your Edition เนี่ยความพิเศษก็คือเราจะบอกว่าล้อแม็กที่ติดมาที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าเขามีการที่เรียกใส่ความเป็นแบรนด์อังกฤษอย่างชัดเจนล้อลายใหม่ เจ้าล้อลายที่เป็นเขาเรียกเหมือนลายเหมือนคล้ายธงชาติครับเจ้าลายตัวนี้จะเห็นชัดเลยว่าขนาด 18 นิ้วเนี่ยให้ความโดดเด่นได้ดี เจ้าล้อ 18 นิ้วมาพร้อมกับยางที่ถือว่าไซส์ใหญ่ขึ้นนะเพราะเป็นยาง 225 ซีรีส์40 R18 อีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตดูว่าเหมือนกับตัว Hatch ครั้งที่แล้วก็คือ ถ้าเราสังเกตแนวดีไซน์ของกระจกมองข้างเนี่ยทรงของกระจกมองข้างจะเปลี่ยนไป เดิมที่จะเป็นกลม ครั้งนี้จะมีรู้สึกมีความเหลี่ยมมากขึ้นในตัวกระจก มีชุดไฟที่ส่องกลางคืน เวลาถ้าเรากดรีโมทยามค่ำคืนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์โลโก้มินิอยู่ข้างประตูเวลาเรากดเนี่ยก็ถือว่ามีออปชันลูกเล่นมากขึ้น แต่บางอย่างเนี่ยก็จะหายไปว่าใน Special Your Edition Special เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุด เพราะมีราคาจำหน่ายอยู่ 3,300,000 บาท ในรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นแพงสุด เพราะว่ามันเริ่มต้นที่ 2,490,000 ในตัวมินิที่เป็นคูเปอร์ธรรมดาในเวอร์ชัน Clubman เนี่ยราคาจำหน่ายก็ถือว่าอยู่มีมูลค่าค่อนข้างมาก ออปชันบางอย่างก็น้อยไปนิดนึงนะ ต้องบอกว่ากล้อง Around View ไม่มี ในอีกอย่างครับที่มีให้ออปชันก็คือในกุญแจ keyless มีมาให้ สามารถกดปลดล็อกคลายล็อกได้ที่ประตูหน้าซ้ายและขวาแล้วก็ประตูหลัง ประตูหลังชุดนี้ไม่มีตัวคลายล็อกให้ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีอยู่3ตำแหน่งที่ใช้ได้ อีกหนึ่งจุดที่เห็นเลยก็คือในเรื่องของความยาว ถ้าผู้ชมลองมองความยาวตัวรถเนี่ยครับตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเนี่ยในเวอร์ชัน Clubman เนี่ยจะมีความยาวตัวรถที่มากขึ้น และที่สำคัญครับความยาวตัวรถรวมเนี่ยหน้าถึงท้ายเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ระยะฐานล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยฐานล้อหน้าหลังเนี่ยมากขึ้น เพราะฐานล้อหน้าหลังเนี่ยยาวขึ้นถึง 18 เซนเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารสังเกตว่าประตูท้ายจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ในขณะที่ประตูหน้าจะมีขนาดเล็กกว่าในเวอร์ชัน Hatch เนี่ยตัวท้ายใหญ่ขึ้น แต่ความกว้างความลึกของห้องโดยสารเนี่ยจะมีมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับจะมีความแตกต่างก็คือในเวอร์ชัน Clubman ประตูเนี่ยจะมีกรอบกระจก ซึ่งจะไม่เหมือนกับเจ้า Hatch 3ประตูที่ประตูจะเป็นกระจกแบบไม่มีโครงสไตล์สปอร์ตเหมือนรถคูเป้อย่างนั้น แต่ถ้าเวอร์ชันนี้ 5 ประตูเนี่ยเราจะเห็นประตู จะมีกรอบกระจกถือเป็นความเป็นรถบ้านมากขึ้น เรื่องการเก็บเสียงทำได้ดีขึ้นนะครับ ด้านบนมีในเวอร์ชันนี้มี roof rack ตัวนี้ให้ต่อออปชันเสริมในเรื่องของพวก rack ยึดของกล่องเก็บของด้านบนได้ และที่สำคัญครับด้านบนถ้ามองแล้วเนี่ย ในเวอร์ชันนี้ออปชันจัดเต็มขึ้นหลังคาขาวแต่เขามี panoramic moonroof ข้างบนบานใหญ่ อันนี้ต้องบอกว่าให้ความปลอดโปร่งภายในสารได้ดีแต่นิดนึง มันมีจุดเดี๋ยวค่อยดูด้านในว่าไฟดูนึงแต่อ่ะจากนี้มาดูด้านหลังของเจ้า MINI COOPER S Clubman คันนี้ครับ ในด้านท้ายครับในเวอร์ชัน Clubman เนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์กับ ฝาท้ายที่เป็นเปิดแบบสไตล์ตู้ข้าว แต่ตู้ข้าวเนี้ยมันจะต้องเปิดบานออกสองฝั่งคือไปทางด้านขวา และด้านซ้าย นี่คือความพิเศษของฝาท้ายในเวอร์ชัน ต้องบอกอะไรมินิที่เป็น MINI COOPER S Clubman เราบอกงี้ คุณผู้ชมอาจจะทันสังเกตเห็นบ้างแล้วว่าที่ผมบอกในออปชันเนี่ยมันมีความแตกต่างก็คือ ครั้งนี้ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ ไฟท้ายเดิมจะเป็นกลมๆเนี่ยไฟท้ายใหม่ในเวอร์ชัน Minor Change เนี่ยไฟท้ายจะเป็นสไตล์ที่เรียกว่าเป็น Union Jack ก็คือเป็นสัญลักษณ์ธงชาติอังกฤษ เจ้าไฟท้ายธงชาติอังกฤษเนี่ย ในเวอร์ชันนี้ทำงานครบแล้วมีเรียกว่า ทำงานครบนะ เพราะว่าให้รายละเอียดมาเนี่ย ถ้าผมมองตัวไฟเนี่ยให้รายละเอียดมาค่อนข้างถือว่าครบ เพราะว่าเป็น LED Full System เป็นหลอดไฟเลี้ยว ไฟหรี่ และไฟเบรกมีมาครบในชุดเดียวกัน สัญลักษณ์ Clubman โลโก้มินิเป็นสีดำนี่คือความพิเศษของเวอร์ชันนี้นะ ไฟเบรกที่ 3 ด้านบน รุ่นนี้พิเศษครับ ให้ปัดน้ำฝนหลัง 2 อัน เพราะว่าเป็นฝาท้ายตู้ข้าว ปัดน้ำฝนหลังเพื่อความเขาเรียกความเคลียร์นะพิสัยเขาไม่ได้ใส่ฝั่งเดียวนะเขาใส่สองฝั่ง ไล่ฝ้ากระจกหลังมีครบ มาให้ครบ ตรงนี้เนี่ยตัวนี้ผมบอกว่าหลายๆคนอาจจะสังเกตผมเปิดตั้งใจคือตั้งใจเปิดไฟหรี่เนี่ยแล้วไฟเลี้ยวไว้ให้เห็นว่าไฟเลี้ยว LED คนสังเกตจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ย มีไฟท้ายชุดหนึ่ง ไฟท้ายชุดนี้มีทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยว หลายๆคนนะแล้วมีไว้ทำไมเพราะว่าข้างบนก็มีแล้ว เดิมทีเนี่ยต้องบอกว่าไฟในตัวแรกก่อน minor change ชุดนี้จะเป็นไฟท้าย ชุดนี้จะเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นไฟหรี่หลักๆ มันมีความพิเศษเพราะว่าเวลาคุณเปิดฝาท้ายออกแบบที่เป็นตู้ข้าวเนี่ยเราเปิดกลางออกข้างลองนึกสภาพนะรถที่ขับตามหลังมาครับเราเปิดออกถ้าผมสังเกตผมดึงปุ๊บดูไฟนะสังเกต ไฟจะดับ สิ่งที่ยังติดอยู่คือไฟเลี้ยว ไฟหรี่ดับไปแล้ว ดับไปแล้วสองข้างเพราะอะไร เพราะคุณเปิดออกไปอะ รถที่ตามมาข้างหลังจะไม่เห็น คุณเปิดออกเขาจะไม่เห็น แล้วอันตรายมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ความละเอียดในการใส่ใจลองสังเกตครับ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ข้างล่างทำงาน ในปกติถ้าผมปิด ดูเทียบข้างนี้นะ ดูนะฮะเนี่ยมันทำงานอย่างนี้ ถ้าผมปิด ข้างล่างไม่ทำงาน ถ้าคุณสังเกตเห็นแล้วข้างล่างไม่ทำงาน แต่พอ ครั้งนี้พอเราเปิด เราปิดเนี่ยไฟตรงนี้ทำงาน ตรงนี้ไม่ทำงาน แต่พอเราเปิด มันจะย้ายไปทำงานข้างล่าง เพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในตรงนี้ถือเป็นรายละเอียดที่ถือว่าใส่ใจได้ดีขึ้น นอกจากความพิเศษของการ minor change ความโฉบเฉี่ยวให้มากขึ้นแล้วนะในเรื่องของการใช้งาน เขาบอกมีพื้นที่วางของค่อนข้างเยอะเพราะอย่างที่บอกครับรถยาวขึ้นประมาณ 40 เซนเนี่ยไม้บรรทัดกว่าเนี่ยมีพื้นที่ทำให้เรามีพื้นที่เก็บของมีม่าน บังสายตามาให้ตรงนี้นะดูเป็นรถครอบครัวเป็นพ่อบ้านมากขึ้นพ่อบ้านแม่บ้านมากขึ้น ที่วางของด้านล่างสามารถเปิด ซ่อนของด้านล่างได้ด้วย มีซ่อนอีกชั้นหนึ่ง มีที่เก็บของด้านข้าง มีไฟด้านท้ายนะครับ มีที่ใส่ของข้างหลังนี้อีก ถือว่า ให้ความพิเศษได้ดีในตรงนี้ ซึ่งถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายคนอยากรู้ข้างในห้องโดยสารเป็นไงบ้าง เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารของเจ้า MINI COOPER S Clubman คันนี้ครับ ภายในห้องโดยสารครับ เราต้องพามารู้จักห้องโดยสารด้านหลังนิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกครับในความพิเศษของ MINI Clubman ครั้งนี้เนี่ยห้องโดยสารเนี่ยมันมีความกว้างของพื้นที่ด้านหลังมากขึ้น มีประตูมากขึ้นแต่จำนวนประตูที่มากขึ้นด้วยเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราพารู้จัก hatch ในเวอร์ชัน hatch 3ประตู ถ้าเป็น hatch 5ประตูเนี่ยโอเคประตูเท่ากัน แต่ hatch 3ประตูเนี่ยอันนี้มากกว่าเพราะมีประตูคู่หลัง ความอเนกประสงค์มากขึ้น มินิในความกว้างขนาดนี้เนี่ยพื้นที่ legroom เนี่ยมีความกว้างที่ผมปรับเบาะผม 177 นั่งเนี่ย ด้านหลังยังมีระยะเหลือประมาณ 2 นิ้วนี่ก็ถือว่ายังขยับขาได้สบายๆนะ มี headroom ที่ก็ถือว่ามากเหมือนกันมีข้างบนอยู่ประมาณสัก3นิ้วเนี่ยครับ2นิ้วกว่า3นิ้ว ซึ่งหมอนพิงศีรษะหลังเนี่ยเป็นหมอนแบบเก็บ นั่งเนี่ยอาจจะถ้าเราวางเนี่ยเราก็ยังวางได้ไม่ติดหลัง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลานั่งเนี่ยเราสามารถดึงขึ้น มารับอีกนิดนึงถือว่าเป็นมุมของการนั่งมุมเอียงและมุมรองต้นขาเนี่ยได้ดีพอระดับหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเบาะอาจจะไม่ได้รับสุดมากนัก ตรงในตรงต้นขาเนี่ยแต่ก็ต้องบอกว่าในระดับหนึ่งถือว่าทำได้ดีกว่าในเวอร์ชัน hatch มากต้องบอกงี้ มีช่องแอร์ตอนหลังในบอกนะมีช่องแอร์ตอนหลัง มีช่อง USB ทั้งหมด 4 ช่อง ด้านหลัง 2 ช่องเป็น Type C หมดเลย ด้านหน้ามี 2 ช่อง 1 ช่องในเก๊ะกลางเนี่ยเป็น Type C ข้างนอกเป็น USB Type ธรรมดา ถือว่า รองรับหมดยังดียังมี USB ปกติด้วยไม่ใช่ Type C หมดงั้นแล้วเนี่ยตอบสนองตอบโจทย์ได้ดีขึ้นนะครับมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่า ยังไม่ได้พูดถึงหน้าตา A meter หน้าตา A meter เนี่ยถ้าข้างนอกเนี่ยผมบอกว่าหน้าตาเต็ม 10 10 เต็ม 10 เลย แต่สิ่งที่ขาดคือกล้อง Around View ก็ยังไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าก็ยังไม่มี มีแค่กล้องถอยหลัง เซ็นเซอร์กะระยะหลัง 4 จุดให้เท่านั้นเนี่ย มันยังค่อนข้างขาดนะแล้วเนี่ยถ้าถามว่าข้างนอกเนี่ยผมให้แค่ถ้า weight กันแล้วเนี่ย ผมคงให้ได้แค่ 9 สูงสุดนะครับในมาตรา A meter ซึ่งตรงนี้เนี่ยในเวอร์ชันนี้ถ้าเป็นภายในเนี่ย detail option ที่ให้ลูกเล่นความเอกลักษณ์ที่ให้มีมาครบ option มีเยอะขึ้นนิดนึง ผมให้ 9 เหมือนกันในระดับ A meter ด้านในห้องโดยสาร และเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าและไปลองขับกันครับ ตอนนี้อยู่ภายในห้องโดยสารของ MINI COOPER S Clubman เวอร์ชันนะ ต้องบอกว่าเราอยู่ในห้องโดยสารตอนหน้า หลายๆคนอาจจะบอกว่าอย่างที่บอกข้างนอกครับ ในความเป็นมินิไม่ว่าจะ MINI Hatch หรือ MINI Clubman หรือ MINI Countryman เนี่ย อารมณ์ความเป็นมินิชัดเจน ถือว่าอารมณ์ถูกสอดแทรกใน DNA ชัดเจน สิ่งที่เห็นในครั้งนี้ในตัว Clubman เราจะเห็นพวงมาลัย3ก้าน ดีไซน์ เก๋ขึ้น ทันสมัยขึ้น สังเกตว่าปุ่มกดที่ multifunction จะเป็น ปุ่มกดที่จริงๆไม่ใช่ touch นะยังเป็นปุ่มกดแบบสัมผัสอยู่ เบาะเราจะเห็นหมอนพิงศีรษะเบาะเนี่ยจะเป็นรูปธงชาติ ปักอยู่นะครับหมอนพิงศีรษะผมสังเกตเห็นมันปักอยู่นะฮะไปจนถึงตัวเบาะจะมีหมุดที่เป็นธงชาติอังกฤษเนี่ย ในสีขาวดำเนี่ยแปะทั้งเบาะหน้าเบาะหลัง การตกแต่งลวดลายของ เป็นลายแบบ คาร์บอนไฟเบอร์หรือเป็นลายแบบ piano black เฉยๆเขาใส่ลวดลายที่เป็นกราฟิกตรงนี้ให้ความสวยงามดี ซึ่งมันจะกินมาถึงด้านข้างซ้ายและขวาเนี่ยด้านข้าง ซึ่งความพิเศษคือ ในครั้งนี้ในเวอร์ชันนี้แผงประตูชุดนี้ในเวอร์ชันของ Clubman จะไม่เหมือนตัว Hatch จริงๆบอกมันมีไฟ Ambient Light ไฟที่ปรับแสงได้เรากดตรงนี้ครับเขาก็จะปรับแสงไปเรื่อยๆได้อยู่สวิตช์อยู่ด้านบนที่เป็นล็อกเก็ตนะกดทีนึงเขาแสงก็จะเปลี่ยนไปทีเพลินว่าตอนนี้กลางวันเดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูในยามค่ำคืนคือ เวลากดเนี่ย ไฟเนี้ยก็จะเปลี่ยนมีไฟตรงที่เปิดประตู ไฟตรงที่วางแก้วด้านข้าง ไฟตรงพื้นตรงเท้าเราเนี่ยครับตอนหน้าตอนหลังมีมาหมดเลย ในการใช้งาน ซึ่งที่ผมบอกให้ลองขับไปว่าจะเห็นว่า moonroof ข้างบนให้ความสวยงามดี แต่ในการใช้งานในประเทศไทยในวันที่แดดจัดๆแรงๆเนี่ย เจ้าหลังคา moonroof แล้วที่มีชุดเนี่ยมีชุดบังแดดในตัวเนี้ย มันกรองแสงได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้กรองลดแสงระดับ 100% มืดทึบเลยไม่ได้ เพราะว่าสังเกตครับม่านเนี่ยมันจะมีแสงลอดลงมาอ่ะกลับเรื่องสมรรถนะ ซึ่งครั้งนี้เกียร์อัตโนมัติเป็นเวอร์ชันเกียร์ซึ่งเกียร์เป็นลูกใหม่นะ เพราะว่าเป็นเกียร์แบบdual clutch นะเป็น เกียร์รุ่นใหม่ 7 speed ถือว่าให้ความรวดเร็วในการ ทำงานได้ดีนะอัตราทด 7 speed เนี่ยซึ่ง ตอบสนองไวทำงานไวนะให้ความสนุกได้ดี ซึ่งเครื่องยนต์ 192 แรงม้ากับแรงบิด 280 นิวตัน ถือว่ารองรับการทำงานได้ดีนะ ให้ความคล่องตัวความจี๊ดจ๊าดได้มากอยู่แล้ว ที่สำคัญครับใน ครั้งนี้เนี่ยเขามีระบบ Overboost คือเวลาเราถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยเวลาเรา kick down นะครับเรากดเร่งไป kick down เกียร์ทำงานไวมีอัตราเร่งเห็นการ torque steer ชัดเจนเลยในการ change เกียร์เนี่ย ซึ่งที่เราบอกว่า ในเกียร์ชุดนี้ทำงานไวแล้ว boost เนี่ยที่เร่งขึ้นมามี overboost ทำให้แรงบิดในจังหวะที่เรากดทันทีเนี่ยขึ้นไป300นิวตัน ขึ้นไปอีก20นิวตันเมตรจาก280ขึ้นไป300นิวตันในช่วง overboost เนี่ย ทำให้อัตราเร่งที่รวดเร็วขึ้นสำหรับมินิถ้าอยากสปอร์ตลองกดไปโหมดมีให้เลือกโหมดสปอร์ตโหมด green ผมเลือกสปอร์ตให้จากโหมด mid โหมดธรรมดาเนี่ยที่มีพอสปอร์ตเนี่ยจะเป็น go-kart feeling อย่างที่บอก ให้มุม เราวิ่งอยู่ประมาณสัก50 60อย่าได้อัตราเร่งใจลองกระแทกคันเร่งเข้าไปอยู่ที่เกียร์ D นะฮะไม่ได้เป็น manual นะเกียร์ D กด สังเกตเกียร์ไวขึ้น อัตราเร่งดูดุขึ้น ทั้งเสียง ถือว่า อัตราเร่ง0 ถึง 100ทำได้ดีนะแล้วก็ช่วง60 ถึง 100เนี่ยมาเร็ว พร้อมต่อการเรียกใช้ได้สะดวกรวดเร็ว ความครบของอัตราเร่งเครื่องยนต์จะขาดไปนิดหน่อยก็คือเกียร์เนี่ยมี manual mode ให้แต่ใน Clubman ในเวอร์ชัน Cooper S ที่จำหน่ายในบ้านเราเนี่ย ไม่มี paddle shift ที่หลังพวงมาลัยให้ หายไปนิดนะตรงนี้ ในมาตรามิเตอร์ผมให้ครับในมาตรามิเตอร์ครั้งนี้ผมให้ที่ 9.5 เลยสำหรับคันนี้ช่วงล่างนุ่มนวลกันหนึบจะมีอาการ torque steer อยู่บ้างนิดๆเวลาเรากระแทกคันเร่งเข้าไปเนี่ยก็ถือว่า ปกติอะแต่จะไม่ได้รุนแรงดุดันแบบ torque steer เยอะแบบเกียร์ธรรมดาแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับ MINI Cooper S Clubman ซึ่งต้องบอกว่าจุดเดียวครับราคาจำหน่ายอาจจะ สูงนิดนึงต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าในราคา 3,300,000 ซึ่งถ้ารวมMSI 3 ปี Standard 3 ปีถึง 60,000 กิโลเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่ อีก 30,000 เป็น 3,330,000 บาทซึ่งถือว่า ก็ราคาสูงนิดนึงกับค่าตัวที่จะแลกมาสำหรับวันนี้เวลาหมดครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับผมและรายการลองขับ by ศักดิ์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับและฝากท้ายครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเตือนครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ ให้คุณรับชมก่อนใครและฝากในเรื่องของแอปดีๆครับแอปคาบัดดี้ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ